ตกลงแล้วผู้ใหญ่เป็นหนี้ขออยู่ 1 ล้านบาท แล้วก็บอกว่าจะใช้คืนได้ภายใน 5 ปี โดยมีไร่อยู่ 5 ไร่นั้น
ครับ
ทำอะไรอยู่บ้างครับ 5 ไร่นี้
ก็นี่ที่เห็นเนี่ยข้างหลังนี่ครับเนี่ยคือ
ครับ
ก่อนจะคิดอะไรก็ช่างคือต้องให้มันมีกินก่อน
ครับ
ผมเลยสร้างตุ๊กตาเพราะก่อนที่พูดให้คนอื่นเชื่อคนอื่นดูอะ
เดี๋ยวลอง ให้ผู้ใหญ่ลองพาเดินดูด้วย
ถ้าไม่มีต้นแบบไปเห็นคือชี้ไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนคนไม่ฟังเราหรอก
ครับ อ๋อก็เลยจะต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลย เหมือนเป็นแบบฝึกหัดนะ
ใช่ผมก็เลย ใช่ตอนนี้
มีอะไรบ้างฮะในไร่ทั้งหมด 5 ไร่
คือพื้นฐานสำคัญที่สุดก็ปัจจัยสี่พื้นฐานนะครับที่อยู่อาศัยยังไงมันก็
ก็ต้องมี
แล้วผมก็จำลอง
อ๋อจำลองนี่
แบบว่า
สร้างบ้านขึ้นมา
ไอ้ไม้พวกนี้มันไม่ได้ไปต้องซื้อนี่แค่ปลูกก็ได้ครับหัวไร่ไปนานี่ไม้สักตอนนี้คือไม้สัก
อันนี้ไม้ปลูกเองเหรอเนี่ย อ๋อนี่ไม้สั กปลูกเอง
ไม้สัก10 กว่าปีมันเป็นเสาได้แล้วเอามาแปรรูปเป็นไม้อะไรก็ได้คุณซื้อไม้ปลูกไม้ก็สร้างบ้านได้
อ๋อ อย่างน้อยก็เห็นว่ามีบ้านละ
ครับนี่คือพื้นฐานแรกนะครับ
พื้นฐานแรกก่อน
ส่วนพื้นฐานที่สองอ้าวเนี่ยมองไปทางไหนก็มีกินคุณเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เงาะ
อ๋อ
มะเขือ บะคุงมะละกอเนี่ยชะอมใบแต้วใบชะผักหวานพวกนี้นี่คือพื้นฐานการมีกิน
มะละกอ นะฮะ มีกล้วย ครับ
ผมปลูกพวกนี้ไปครับปลูกให้เขาดูว่าในที่5 ไร่วันนี้ ผมมีผักพื้นบ้านอยู่เนี่ยทั้งหมด 5,000 ต้น
5,000 ต้นใน 5 ไร่นี่
ครับ ใน5 ไร่เนี่ยมีผักพื้นบ้านที่สามารถจะกินได้
ครับ
อาหารนี่ก็เป็นอาหารได้หมดครบ
ก็ครบเลย ครบเลย
ปัจจัยสี่
แล้วเห็นบอกว่าที่นี่ยังมีการใช้โซลาร์เซลล์ด้วย
ใช่พลังงานไงพลังงานทดแทนตอนนี้เรากำลังหาวิธีว่าทำยังไงถึงคนที่ไม่มีโอกาส
พลังงาน ครับ
ไม่มีโอกาสเรื่องไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอยู่ตามป่าตามดอยหรือตามท้องนาที่ไปนะครับ
ครับ แล้วนอกจากนี้เห็นบอกว่ายังมีทำก๊าซด้วย
ครับมาตรงนี้
ก๊าซชีวภาพ
จะหุงต้มก็เปิดขึ้นมาเนี่ยก๊าซมันมาจากนู่นนะครับถังมันได้15 นาทีนะครับถ้ามี3 ถังเกือบชั่วโมง เนี่ยครับ
อ๋อ
ความร้อนจะแรงมากนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเนี่ยแค่เอาขี้ใส่เข้าไป
ถังหนึ่งนี่15 นาที
15 นาทีเราลองแล้วถัง15 นาทีเราก็ทำ3 ถัง3 ถังเนี่ย
ครับ
3 ถังเกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมงทอดไข่ได้ ต้มผักได้แกงได้
อ๋อ ครับ
แค่นี้ก็พอแล้วแล้วมันมีอีกอย่างในห้าเดี๋ยวผมจะรายละเอียดนู่นยังมีปุ๋ย
ครับ ปุ๋ย
ผมทำปุ๋ยหลักไว้อีก200 ตันนะที่เห็นเนี่ยผ้าใบคลุมอยู่
โอ้โห นั่นคือทำปุ๋ยเองนี่คือตัวหลักเลยที่ทำให้เราปลดหนี้ได้
นะปุ๋ย200 ตัน ตัวนี้ตัวหลัก
ตัวหลักเลย
มันมีบ่อปลาอีกบ่อ
อ๋อไม่บ่อปลาอีก
นู่นเนี่ยนะบ่อปลาอยู่นู่น
โอ้โห
บ่อปลาประมาณสักไร่กว่า
บ่อปลา ไล่ปลานี่สักกี่ตัวฮะ
ไร่กว่า 20,000 ตัว
20,000 ตัว
แล้ว ผมปล่อยปลาไม่ต้องไปขุนไม่ต้องไปเลี้ยงมันเลย
ปล่อยตามธรรมชาติ
ก็เลือกปลาเราต้องเลือกปลาเลือกปลากินพืชเอาปลากินพืชเพราะในนี่มันมีพืชน้ำอยู่เยอะแยะ
ครับ ครับ
มีผักบุ้งมีผักกระเฉดอยู่ผมปล่อยไว้เรียบร้อยผมทำบ่อเป็นชั้นๆปล่อยผักไว้เป็นชั้นๆปล่อยปลานิลไปก่อนเนี่ย
ครับ
ปลานิลมันกินผัก พอกินผักปลานิลออกลูกขึ้นมาปล่อยปลาหมอเข้าไป
ครับ
ครับให้ปลาหนอมันกินลูกปลานิล ครับพอปลาหมอก็ปลานิลอย่างละ 5,000 ตัว
ครับ
ปล่อยได้ประมาณสักเดือนกว่าเป็นหมื่นตัวแล้วนะครับอย่างละ 5,000 เป็นหมื่นก็ปล่อยปลาดุกไปสักหมื่นตัว ปลาหมุดปลาดุกมันกินทั้งปลาหมอปลานิล
อ๋อ ครับ
แล้วปิงปลาปิง
ปีหนึ่งอ่ะ
ขอสัก10,000 ตัวได้ไหม
10,000 ตัว
เนี่ยที่ปล่อยเนี่ยสัก10,000 ตัว
ขายได้สักเท่าไหร่
ก็ผมขอแค่ตัว10 บาทเต็มสุดเลยเอาตัว10 บาทนะ
ติดต่ำสุดเลยนะ 10,000 ตัวก็100,000แล้วปีหนึ่ง
ก็แค่นั้นนะครับนาทีมัน20,000 ตัวแต่ขอ10,000 ตัวครับ
100,000ปุ๋ย
ปุ๋ย200 ตันแจกคนไปมาเพื่อนฝูงเราละต้องการเพื่อนสัก50
ครับ
ตัน
ครับ
ใช้ในเนี่ยสัก50 ตันเหลือสัก100
ครับ
ตัน 2,500
ตันละ 2,500 <coughs> ขาย100 ตัน
250,000ใช่ไหม
250,000
ไอ้นี่อีกแสนเป็น
100,000 350,000
350,000 นี่ไม่รวมผักนะครับ
ยังไม่รวมผัก
ถ้าเกิดนึกอยากจะขายผักขึ้นมาไอ้นั่นก็อีกเรื่องผมไม่ได้ว่า แต่อยู่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
ครับ
พลังงานเราจัดไว้ให้เพียบพร้อม
ก็มีพร้อมอยู่แล้ว
อาหารเป็นเพียบพร้อม ที่อยู่อาศัยจัดไว้เพียบพร้อม
ครับ
ถามว่าอยู่แบบนี้มันสบายสบายไหมพื้นฐานมันแน่น
นี่จริงๆแล้ว 3 ปีนี้ก็ปลดหนี้ล้านหนึ่งได้แล้วสิ เพราะปีหนึ่งได้ 350,000อย่างต่ำนะ
ก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าโกหกนะเพราะพูดไว้5 ปีอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวถ้า3 ปีปลดหนี้คนก็จะว่าเอ้ยหากโกหกอ่ะไหนบอกว่า5
โอ้โห
ปีนี่แค่3 ปีอ่ะ
3 ปี
ที่ผมตั้งตุ๊กตาไว้ตรงนี้เพื่ออะไรว่าเป็นหนี้1
ครับ
ล้านมีที่5
ครับ
ไร่ทำไมถึงตั้งไว้1 ล้าน ตั้งไว้เผื่อกลุ่มเกษตรกรซึ่งวันนี้เกษตรกรผมคิดว่า 100% นะครับเป็นหนี้หมดคนเป็นหนี้ไม่ถึงล้านหรอกถ้าเขามีที่5 ไร่เขาอาจจะเป็นหนี้สัก 50,000หรือ100,000
ครับ
บาทสูงสุดแต่ทุกคนที่เป็นหนี้50,000 100,000 บาทเขาใช้หนี้มาเป็น10 ปีเลยยังใช้ไม่หมด
ครับ
เหมือนที่ธกส.กำลังคิดอยู่ทุกวันนี้หนี้นอกระบบพวกนี้ พักชำระหนี้พวกนี้เป็นหนี้ไม่มากหรอก
แต่ถ้าทำอย่างผู้ใหญ่สมศักดิ์นี่3 ปีกว่าๆถึง5
ก็
ปี
ผมตั้งไว้ล้านหนึ่งอะ
ครับ
ล้าน5 ปีที่5 ไร่เนี่ยผมสามารถปลดหนี้ล้านได้แต่เขามีหนี้ไม่ถึงล้านเนี่ย
ครับ
ไอ้ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะเตรียมตัวไว้ว่าถ้าทำยังไงถึงบุคคลกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนั้นจะไม่ได้ผมปลดได้แล้ว
ครับ ได้แล้ว
ก็มาตั้งตุ๊กตาไม่ต้องทำตามที่ผมพูดครั้งแรก10 กว่าปีนะครับ
ครับถ้ามีคนอยากจะเรียนรู้วิธีการแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างฮะ
คือตอนนี้ธกส.เข้ามาแล้ว
ครับ
เกษตรสหกรณ์กระทรวง ปลัดก็เข้ามาแล้วคือหลายๆหน่วยงานจะเข้ามาที่นี่หมดแต่ปัญหาของมันคือเข้ามาแล้วเกษตรกรเข้าใจได้แค่ไหน
อ๋อ
มันกลัวพูดแล้วกลับไปถึงบ้านก็เหมือนอีรอบเดิมคือไม่เข้าใจผมเลยต้องเร่งตอนนี้เร่งสร้างต้นแบบตอนนี้ต้นแบบมันชัดอยู่แล้วแหละ
ลืม <laughs> ครับ
ถ้าคนไม่เห็นตรงนี้เหมือนคุณไม่เห็นนะคุณนึกอยู่แบบนี้ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรมันมีกิน แล้วเราเก่งอะไรเราเอาสิ่งที่เก่งมาตั้งเอาไว้ให้มันเป็นตุ๊กตาตัวทำที่สามารถจะไปใช้หนี้ได้
ครับ
คุณเก่งซ่อมวิทยุคุณก็ซ่อมวิทยุไปสิแต่ซ่อมเสร็จคุณมีกินคุณไม่ต้องไปซื้อกินไม่ใช่ได้เงินวิทยุมาซื้อกินทุกอย่างอย่างนั้นคุณก็ใช้หนี้เขาไม่ไหว
อ๋อ เวลาอบรมนี่อบรมเรื่องอะไรบ้างฮะ
ปรัชญาแนวคิดหลักมันคือแนวคิด
ครับ
ถ้าแนวคิดได้ก็ใส่เทคนิคที่มันเป็นต้นแบบชัดๆกันไปส่วนเทคนิคที่ผมใส่เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ถ้าคนไม่เห็นตรงนี้นึกออก
นึกออก
ว่ามันมีกินบางคนยังขาดอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันทำยังไง
ทำยังไงสอนวิธีการเทคนิคด้วยหรือเปล่า
เพราะมัน ผมสอนทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างนะฮะ
แต่คนไม่เห็นภาพจริงๆเพราะว่าการเรียนการสอนถ้าไม่สัมผัสด้วยตาไม่สัมผัสด้วยมือมันไปไม่รอด
ครับ
ยังไงมันก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้ผมก็เลยเอ๊ะตรงนี้มันสำเร็จแล้วคนไม่เห็นมันแล้วเอ๊ะแล้วมันทำแบบไหนขึ้นต้นแบบไหน
เออ
คนนึกไม่ออก
ครับ
ผมก็เลยทำแปลงอีกแปลงตอนนี้เป็นแปลง
มีแปลงใหม่อีก
มีแปลงใหม่อีกอะ
โอ้โห
เพิ่งไปติดหนี้เข้ามาสดๆร้อนๆเหมือนตะกี้นี่แหละครับ
<laughs>
แล้วคนที่ขายที่ผมเนี่ย
เออ ครับ
ยังไม่ได้เงินไปสักบาท
โอ้โห
เพราะผมก็ไม่มีตังค์ผมก็ต้องเอาไปให้ธกส.จ่ายเงินออกมา
อ๋อ เอาที่ไปจำนองธกสเอาเงินก้อนไปจ่ายเขาก่อนแล้วก็ทำของใหม่ให้คนดูอีกรอบหนึ่ง
แล้ว ถูก เท่า ทำเหมือนอย่างนี้นะครับ
ครับ
นี่มัน5 ไร่อีกแปลงมันก็5 ไร่ฝ่าๆเหมือนกันแต่อีกแปลงไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ครับ
มีเท่าป่าหญ้า แล้วก็มีเท่าหัวไร่ไปนาอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
อ่า
ที่เป็นป่าล้วนๆ
ครับคราวนี้เวลาคนมาเรียนมาอบรมจะได้เห็นเลยว่าตอนเริ่มต้นมันเป็นอย่างนี้
ที่ว่างเปล่า ตอน
พอ5 ปีมันจะเป็นยังไง
ใช่ตอนนี้ธกส.กำลังจะเอาผู้พักชำระหนี้
ครับ
ก็หนี้นอกมาฝึกอบรมอีก200,000 คนนะครับ 200,000 คนไม่ใช่ธรรมดา
200,000 คนเลยเหรอ
แล้วคน 200,000 คนในหนี้นอกระบบนี่เซียนทั้งนั้น
ครับ
เพราะถ้าไม่เซียนเป็นหนี้นอกระบบไม่ได้หรอก <laughs> งั้น
<laughs> เดี๋ยวเซียนยังไงฮะเซียนแบบไหน
ใช่ คือผมไม่อยากจะพูดว่าแก่กล้าสามารถนะครับแต่เขาเป็นหนี้ถาวรเนี่ยหนี้นอกระบบคือหนี้ถาวร
<laughs> นี่ถาวร
หนี้ถาวรคือคิดที่จะใช้หนี้นึกอะไรไม่ค่อยออกแล้ว ก็ต้องเร่งทำตรงนี้เขาเห็นก็เลยสร้างแปลงนั้นเป็นแปลงน้ำหนึ่งเพราะคนพวกนี้มีที่ทั้งนั้นเนี่ย แต่ทำไม่เป็นในที่ และที่ไม่ฝ่านั้นนะครับวันนี้คนมันสมองไม่เท่ากันนะ
ครับ อ่า
ความรู้ความสามารถไม่เท่ากันเหมือนพระพุทธเจ้า
ครับ
ตัดไว้บัวสี่เหล่านะ
ครับ
ผมเกรงเหลือเกินว่าจะได้แค่สองเหล่า <laughs> ก
<laughs>
ลัวจะได้บัวพ้นน้ำก็บัวปริ่มน้ำ
อ่า ครับ
ใต้น้ำก็บัวใต้เลนกลัวไม่ได้
อ่า
ผมเลยทำเผื่อไว้ให้แปลงนู้นนะครับ ให้ไม่รู้จริงๆให้สอนยังไงก็ไม่เอาจริงๆให้นั่งเฉยๆเท้าละน้ำจริงๆไม่เกิน15
อ่า ครับ
ปีเขาปลดหนี้ได้
ก็ยังทำได้อีก
ทำเผื่อให้เขาไง
อ๋อ
แต่ถ้าคนความสามารถมีความรู้
ครับ
หน่อยๆเงี้ยไม่เกิน5 ปีปลดหนี้ได้นี่ทำเผื่อไว้บัวเหล่าที่สี่ด้วย
ก็คือจริงๆแล้วต้องเผื่อใจไว้เหมือนกันเพราะว่าบางทีแล้วคนที่เป็นหนี้ก็หูตามืดมัวไม่รู้จะอยากจะทำยังไงและให้ได้เงินมาเร็วที่สุดแต่ว่าปีแรกนี่ต้องขาดทุนก่อนนะ
ใช่ ใช่แล้ว
ต้องสร้างพื้นฐานก่อน
คนที่จะมาเนี่ย ผมเรียกเขาว่าศิษย์รุ่นน้องนะ
ครับ
ศิษย์รุ่นพี่อยู่นี่
ศิษย์รุ่นพี่อยู่นี่
<laughs> เพราะเมื่อก่อนผมก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนเขานั่นแหละครับ
คิดอะไรไม่ออกเป็นศิษย์รุ่นพี่
ก็ไอ้บัวเราที่สี่เหมือนกันแหละ
<laughs> แต่ว่าก็เปลี่ยนตัวเองได้
เปลี่ยนตัวเองได้
เพราะฉะนั้นคนที่ติดหนี้คนที่เคยไปก่อนแล้วก็ไม่มีทางออกไม่รู้จะทำยังไง
ใช่
ก็วันนี้ก็มีตัวอย่างแล้วว่ามีคนมีทางออกได้
ทำให้เห็น
ทำให้เห็นได้
ไม่เชื่อมาดูกันแล้วกันนะครับว่าวิธีปลดหนี้ทำแบบง่ายๆพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับขั้นตอนต่างๆเศรษฐกิจพอเพียงมันมีขั้นมีตอน
ครับ ครับ อืม อืม
ห้ามขั้น
ครับ
ถ้าข้ามขั้นเมื่อไหร่ก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นต้องเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างยังไงก็สำเร็จ
อืม ครับ
อย่าใจร้อนใจเย็นๆแล้วบ้านเมืองวันนี้ไม่ค่อยปกตินะครับก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ
ใจเย็นๆนะครับอันนี้ <laughs> ต้องช่วยเหลือกันฮะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยว่าวันนี้ เดือดร้อนเพราะนั้นการเดือดร้อนของพวกเราทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเดือดร้อนหนักกว่าเราอีกเพราะงั้นจะทำอะไรรักพระเจ้าอยู่หัวรักจริงก็ต้องทำตามพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสไว้ให้เรียบร้อยทำให้ดูไว้เรียบร้อยหมดแล้วทฤษฎีใหม่เป็นร้อยเป็นพันเรื่อง
ครับ ใช่ ครับ
ก็เอามาสักเรื่องเป็นไรครับไว้วันนี้นะครับ
ครับ
สิ่งที่ดีสุดคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถทำได้จริงในชาตินี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับอยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาอบรมกับผู้ใหญ่สมศักดิ์นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับก็รับรองว่าปล่อยความรู้เต็มที่นะครับแล้วก็สามารถปลดหนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่สมศักดิ์
ครับสวัสดีครับ
และช่วง